สวัสดีครับ คนละหิมครับ นี้คนละหิมพาพี่น้องมา มาเบิ่ง บรรยากาศยามแลงของบ้านคนละหิมครับพี่น้องครับ บรรยากาศสุดยอดครับ หิมน้ำสงครามครับพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดินครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดินครับกำลังสิรับขอบฟ้าครับ น้ำสงครามก็ล้นตลิ่งแล้วครับพี่น้อง ล้นเข้าใกล้สิ ท่วม หน้าเข้าเบิดแล้วครับ ถ้าขึ้นอีกจากซีกับน่าจะประมาณจัก อาทิตย์หนึ่งครับ เพิ่งสิ ท่วมหน้าแล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันล้นเข้าไปหลายแล้วครับ อยู่ทางพุ่นก็มี คนเล่นน้ำครับพี่น้องแต่บ่เฮาบ่ไปใกล้ดอกครับ มันมีเสียงมีเด็กน้อยมีอย่างหลายครับ เล่นน้ำอยู่กับบ่เข้าไปหั่นละ กสิไทยให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่แหละครับ บรรยากาศ